สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวร้านบะหมี่ร้านหนึ่งนะครับ ที่ มีของที่ไม่เหมือนใครเลยนะครับ ก็คือปลากรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูถังปลากรอบนะครับเขาจะโรยมาให้บนมาบะหมี่นะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูถังกันเลยนะครับ พาไปดูหน้าตาฮะ นี่นะครับคือปลากรอบที่ร้านนี้นะครับ
อันนี้นะครับก็คือปลากรอบนะครับ ที่ที่นี่มีที่เดียวนะครับ
นี่ฮะ
นี่ฮะนี่ครับ อันนี้เห็นชัดๆกันหน่อยนะครับ แล้วก็อร่อยมากเลยนะครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับคนนี้นะครับเสื้อเหลืองนี่นะครับ คนนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเมนูนะครับ ซึ่งอร่อยมากนะครับ แล้วก็น้ำก็อร่อยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือเมนูของน้ำครับ แล้วก็อันนี้คือเมนูนะครับ
แล้วผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าพ่อผมทำบะหมี่เป็นนะครับ แล้วที่นี่นะครับเขาก็ทำ บะหมี่ไข่ขายร้านในละแวกนี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วพ่อผมก็ลวก เกี๊ยวนะครับ นี่ฮะ ลวกเกี๊ยวฮะ แล้วก็ตักใส่ชามนะครับ ตักผักใส่ชามนะครับ นี่ฮะ มันไม่ยอมลงก็ใช้ อันนี้นะฮะก็ ลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ หมูครับหมูแดงครับ แล้วก็ จุดๆ อันนี้นะฮะก็นี่ฮะปลากรอบปลาทอดฮะ นี่ อันนี้ครับสวยมาก
ใครที่ผ่านมาแถวอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบนะครับ ก็อย่าลืมแวะร้านนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ อย่าลืมกระทืบไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ